พามาอัปเดตเรื่องราวของแด๊ดดี้สุดหล่อเอส กันตพงศ์ที่ก่อนหน้านี้ได้ส่งคริสติน่าภรรยาคนสวยและลูกสาวอย่างน้องวาเลนติน่ากลับไปประเทศเยอรมนีทำเอาคุณพ่อเอสของเราหงอยกันไปเลยทีเดียวค่ะเอสบอกว่าติดลูกมากถึงขั้นต้อง FaceTime หากันทุกวันแต่ตอนนี้ยิ้มออกแล้วนะคะเพราะทั้งคู่เดินทางกลับมาถึงประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยพร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูกค่ะงานนี้เอสยังฝากถึงแฟนละครอีกว่าอดใจรอกันอีกนิดรับรองว่าปีหน้ามีความคืบหน้าแน่นอนส่วนปีนี้ขอทำหน้าที่คุณพ่อก่อนค่ะ
กลับมาเรียบร้อยแล้วครับผมโอ้ก็คิดถึงหายคิดถึงเลยครับตอนนี้ก็เล่นกันทั้งวันโชคดีที่ว่าตอนที่ช่วงเขาอยู่ที่นู่นนะครับเราวิดีโอคอลต้องขอบคุณเทคโนโลยีตอนแรกก็ตั้งใจว่าจะตามไปครับแต่ก็พอดีว่าโอเคเรามีเปิดประเทศก็เลยให้เขากลับมาผมว่าผมอาจจะติดลูกมากกว่าลูกติดผมหรือเปล่าหรือติดทั้งคู่จริงๆก็มีงานละครที่คุยกันมาเมื่อปีแล้วแต่ก็แบบขออนุญาตขอเลี้ยงคุณลูกก่อนคิดว่าเดี๋ยวน่าจะได้ได้กลับมารับงานกันอะไรอีกทีหนึ่ง
I want you to know ไม่ต้องกลัวฉันมองอยากให้เธอลองติดฉันดูสักที and you will love me. I just wanna know คิดเหมือนกันหรือเปล่ามันละคงจะดีถ้าโลกนี้มีแค่เพียง just you and me อยากให้เธอติดฉันดู Oh yeah, oh yeah, oh yeah. อยาก